ร่วมแรงร่วมใจสร้างเมืองใหม่ ด้วยมือเรา ร่วมแรงร่วมใจสร้างเมืองใหม่
แต่ตลาดแบบใหม่ที่มันกำลังเกิดขึ้นในฐานะที่สกลนครเป็นเมืองที่มันพยายามจะทำเป็นเมืองคลัสเตอร์เป็นเมืองผู้ประกอบการใหม่เป็นเมืองที่สามารถลงทุนได้แต่มันเป็นการลงทุนแบบ SME อ่ะที่ต้องการเขาเรียกอะไร ต้องการแฮนดิแคปแต้มต่อที่ทำให้เขาสามารถลงทุนได้
ครับ
ผมว่าอย่างเงี้ยต่างหากที่เมืองอาจจะต้องใช้สถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะในการสร้างคนให้เข้าถึง พื้นที่เพื่อพัฒนาแต้มต่อ
พื้นที่เพื่อพัฒนาแต้มต่อ
พื้นที่ตลาดตรงเนี้ย
อืมอืม
ถูก renovate ใหม่แล้วเข้ากับตัวของ
อืม
character ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่การเติบโตของเศรษฐกิจแบบใหม่
อืม อืมอืม
ผมว่ามันจะทำให้สกลนครไปไกลขึ้น
อืม
แต่มันต้องไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไรสร้างเพื่อสร้างนะ
อ่าเข้าใจครับ
อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะในฐานะนักวิชาการคือผมไม่สนับสนุนการสร้างเพื่อสร้างแต่มันต้องสร้างเพื่อให้สกลนครเดินไปต่อ
ครับครับ ครับครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสกลนครจะเดินไปต่อแบบไหน
อืมอืม
อะไรคือ mode of production ตัวใหม่ของสกลนคร
อืมอืม
พื้นที่นี้จะสนับสนุน mode of production ใหม่ของสกลนครที่เป็น crafter ยังไง
อืม อืมอืมอืม
มันอาจจะเป็นได้มากกว่าตลาด มันอาจจะเป็นได้มากกว่าในตัวที่แหล่งจับจ่ายใช้สอย
อืมอืม
อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย บริเวณกลางเมืองสกลนครเนี่ยถ้าหากมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นก็คงจะสร้างบรรยากาศที่ดี
อืมอืม
ภายในเมือง
อืมอืม
ในช่วงที่เขาไม่ได้ใช้เป็นตลาดเนี่ยแล้วเป็นพื้นที่ dead air แล้วไม่มีการใช้งานมันสามารถใช้ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้อยู่
อืมอืม
ก็ถ้าหากพัฒนาแล้วพื้นที่สามารถรองรับกิจกรรมอื่นๆได้เนี่ยก็คงจะคุ้มค่า
อืมแล้ว
กับการพัฒนา
ความคิดส่วนตัวเนี่ยตลาดคงจะไม่เหมาะ
ครับ
เพราะว่ามันที่จอดรถก็แคบ
อืมอืม
ไม่สะดวกในกับสถานที่จอดรถ
อืม
นะถ้าเป็นตลาดน่าจะเป็นอยู่ด้านนอก นอกตัวเมืองมันน่าจะโอเคกว่า
ครับ
ฉันว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ชุมชนใช้
ครับ
ทำเป็น
เป็นศูนย์กลางชุมชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
ศูนย์กลางชุมชนกิจกรรมหรือต่างๆก็แล้วแต่
อืมอืม
น่าจะสะดวกกว่าแต่ส่วนอันความคิดส่วนตัวนะ
พอมาสกลนครเนี่ย มันมีวัฒนธรรม มันมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายดังนั้นสินค้าที่มีเนี่ยมันมีเยอะ
อืมมากกว่าภาคความ
ทุก ใช่มากกว่าผ้าครามดังนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากจะเอาสินค้าตัวเองมาโชว์แต่พื้นที่ในการโชว์สินค้าเนี่ยมันไม่มี
อืม
แล้ว นักท่องเที่ยวหรือผู้บริโภคที่เดินทางเข้ามาจังหวัด ก็อยากจะไปแบบเฮ้ยฉันเดินไปตรงเนี้ยแล้วฉันสามารถที่จะซื้อสินค้าได้
อืมอืม
อ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มี
ครับ
ซึ่งผมว่า
อืมอืม
เทศบาลกำหนดเป็นเทศบัญญัติได้
อืมใช่ครับ
ในการทำตรงนี้ใช่ไหมฮะหรือเด็กนักเรียนอยากเล่นนู่นเล่นนี่ใช่ไหมเป็นกิจกรรม
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ผมว่าพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะ
น่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะ
นะให้คน ที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นได้เดินออกกำลังกาย
ครับ
ใช่ไหมพักผ่อนบ้างเช้าเย็นหรือมีกิจกรรมตอนกลางคืน นะเยาวชนแถบนั้นซึ่งเป็นลูกหลานของร้านค้าแถวนั้นอ่ะ
ก็มาทำกิจกรรม
ก็มาทำกิจกรรมได้ นะเราจัดโซนนิ่งดีๆ
เทศบาล
นะปูโมเสสกระเบื้องงามๆทำ นะเปิดพื้นที่ให้มันโล่ง
ครับ
มีต้นไม้ทำสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆตกแต่งน้ำตกหรือน้ำพุให้มันสูงใหญ่อะไรต่างๆผมว่า
เป็นสแควร์ของเมือง
เป็น square ของเมือง
ใช่
ซึ่งสกลนครเป็นเมืองเก่าแต่มันยังไม่มีพื้นที่แบบนี้เลย
ครับ Mood and Tone
เป็น chaos ที่มัน
Chaos
ใช่ไหมที่มันสวยงามให้มันสอดคล้องกับเมืองซึ่งผมคิดว่านักออกแบบมันออกแบบได้
ครับ ครับ ขยายความอีกนิด
คือถ้าเป็นการค้าก็เป็นการค้าของที่ระลึก
อืมอืม
หรืออาหารการกินเป็นสตรีทฟู้ดของคนในท้องถิ่น
อืม อืม
สกลนครมีเจ้าอาหารเวียดนามเยอะแยะเลย
อืม
นะแหนมเนืองบั่นแบ้วอะไรต่างๆพวกนี้หมูยอ
อืมอืม
พวกนี้
ครับ
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นหรือ
อืมอืม
อะไรต่างๆพวกนี้แต่อย่าให้มันรกใช่ไหมจัดให้มันเป็นมุมเป็น
อืมอืม
อะไรต่างๆเหมือนเรา
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยพื้นที่สาธารณะตรงนี้เนี่ยถ้ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเหมือนที่ ผมให้ความเห็นไว้ใช่ไหม
อืมอืมครับ
เปิดเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเล็กๆให้เจ้าของกิจการเล็กๆได้มีโอกาส
อืม อืม
ใช่ไหมของที่ระลึกเล็กๆ
อืม
เหมือน sandbox ครับ นึกถึงคนที่เพิ่งกลับมาในที่เนี่ย
พื้นที่ปลอดภัยเวลาลงทุนแล้วเขาไม่ได้ขาดทุนมีทรายรองรับ
พื้นที่ปลอดภัยใช่ ใช่ใช่พื้นที่ที่เขา
ก็คือตรงเนี้ยน่าจะที่เช่าอีกราคาหนึ่งใช่ไหมท่านอาจารย์เห็นเนี้ย
ที่เข้าอีกราคาหนึ่งก็
ก็จะไปเป็น
ประมาณนั้น
sandbox ของเขาถ้าเป็นตลาดแบบนั้นอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนว่าพื้นที่ที่เขาได้ทดลองกิจกรรมของตัวเอง
อืม
เหมือนว่าเขามีพื้นที่ที่พร้อมสำหรับระบบสาธารณูปโภคที่เขาไม่ต้องไปลงทุนเยอะ
อืมอืมอืม
สองคือเหมือนถ้าเขาได้ค่าเช่าราคาถูกด้วยก็ยิ่งดีสามคือมีสัญญาเช่าที่เป็นธรรมแล้วก็อาจจะให้สามารถเขามีระยะเวลาในการทดลอง
อืม อ
มี period ในการช่วงทดลองช่วงที่เริ่มเปิดเริ่มอยู่ตัว
ืม อืม อืมอืม
ช่วงที่ประเมินว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะเปลี่ยนให้คนอื่นมาทดลองแทนบ้าง
อืม ครับครับ
มันก็จะทำให้เหมือน คนที่เขามีไอเดียมีอาจจะเป็นเรียกกลุ่มครีเอทีฟก็ได้กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ก็ได้เขามีพื้นที่ได้ทดลองแล้วก็กล้าที่จะทำมากขึ้นมันจะทำให้ หนึ่งคือคนอยากกลับมาอยู่ที่นี่สองคือกล้าลงทุนกล้าทดลองสามเศรษฐกิจ
อืม
มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้วก็มี รูปแบบทางมีกิจกรรมใหม่มีธุรกิจใหม่ที่เซิร์ฟคนที่อยู่ในเมืองครับให้เมืองมันมีชีวิตชีวามากขึ้น
อืม อืมตลาดมันก็จะดูกิจกรรมมันจะเคลื่อนไหวด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจใช่ไหมถ้าในความเห็นอาจารย์คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลักๆควรจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ครับหลักๆคือ ใช่ครับ หลักๆคือต้องทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจครับ
อืม อืมอืมอืม
สิ่งที่มันจำเป็นคือตลาดที่จะเป็นการเรียกว่าเป็นพื้นที่สำหรับโชว์ศักยภาพของจังหวัดเนี่ยไม่มี
ครับ อืมอืม
คือถ้าเราเข้ามาจังหวัดสกลนครเนี่ยถามว่าจะไปซื้อของฝากที่ไหน
กระจัดกระจายอ่ะ
มันก็จะกระจาย
เออไม่เฉพาะจุด
เขาก็จะบอกไปร้านเอกชน
อืม
ไป สถานที่ที่เป็นของเอกชน
อืม
สินค้าก็จะแพงแต่ถ้า
อืม
เรามีพื้นที่ที่เป็นของรัฐ
อืม
พื้นที่ของรัฐในตลาด สำหรับสินค้าพื้นเมืองสินค้าชุมชนอย่างเงี้ย
อืม ค่าเช่าราคาพอดีตั้งหลักได้
ใช่ครับมันก็ค่าเช่าไม่แพงชาวบ้านก็จะ เอาสินค้าที่มันเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่มาตรฐานของเขาอะ
ครับ
มาจำหน่ายได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นตลาดชุมชนมากกว่า
อืม
มีพื้นที่ให้กับเยาวชน
ครับ
ในการโชว์ศักยภาพ
อืม
การที่เด็กการที่เยาวชนอยากจะไปโชว์ศักยภาพไปเล่นดนตรีไป
อืมอืม
ทำการแสดงอะไรให้ชาวบ้านที่เข้ามาท่องเที่ยวอ่ะมันไม่มีแต่ถ้าเรามีลานกิจกรรมตรงนี้
อืม ผสมผสาน
ผสมผสานกันมันจะทำให้
อืมผสมผสานระหว่างกิจกรรมชุมชนกับ
ใช่
กิจกรรมทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับมาอยู่ด้วยกัน
อืม
ถ้าเมืองนี้อยากเป็นเมืองคราฟต์ คุณก็ต้องใช้พื้นที่เศรษฐกิจตรงนี้ส่งเสริมให้ก่อให้เป็นเมืองคราฟต์
ครับ
เพราะพื้นที่ Creative Space ในตัวของเรือนจำเก่ามันส่งเสริมให้ก่อให้เกิดทิศทางนี้ใช่ไหมพื้นที่สาธารณะก่อให้เกิดทิศทางนี้ใช่ไหม
ครับ อืม
ถ้ามันก่อให้เกิดทิศทางนี้ก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ไปในที่ทางเดียวกัน
เมืองมันจะได้ชัด
ครับ
แล้วคนจะได้จินตนาการถึงเมืองสกลว่าอ้าวโอเคมาสกลมาทำไม
หรือรื้อถอนตลาดตรงนี้ออกไปเนี่ย
อืม
คนที่ได้รับผลกระทบหนึ่งก็คือผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่
อืม
อันนี้ โดนเต็มๆ 100% ส่วนที่2คือประชาชนที่เดินทางมาจากต่างอำเภอเพื่อเข้ามาซื้อสินค้าในตัวจังหวัด
อืม อืม
พื้นที่ตรงนี้ก็จะหายไปเรื่องของสถานที่จอดรถ
อืมอืม
อันนี้ก็จะเกิดปัญหาทีนี้พอรื้อถอนเสร็จผลกระทบอื่นตามมาก็คือเรื่องของฝุ่น
อืม
ดังนั้น
อืม
ฝุ่นเหล่านี้มันก็จะฟุ้งกระจายออกไปด
อืมั
งนั้นตัวของ เทศบาลเองก็ต้องมีการจัดระบบให้ชัดเจนว่า
ครับ
ถ้าคุณจะรื้อถอนเนี่ยคุณจะมีกระบวนการอย่างไรที่มันจะไม่ไปกระทบกับ กลุ่มคนเหล่านี้บ้าง
ครับ
อย่างผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
อืม
คุณมีพื้นที่รองรับให้เขาหรือยัง
อืมอืม
แล้วพื้นที่ที่รองรับเนี่ย ประชาชนที่เดินทางเข้ามา ซื้อของในตลาดเนี่ย
ครับ
เขาสามารถสัญจรง่ายไหม
อืม
ไปมาสะดวกไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะต้องเอาตลาดคนที่ขายของตรงเนี้ยออกไปที่รอบเมือง
อืมอืม
ถ้าเป็นที่รอบเมืองเนี่ยในรอบเมืองมันก็ต้องมีพื้นที่ที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย
อืม
แต่ถ้าบอกว่ารอบเมืองก็มีตลาดสดเยอะ
ตลาดสดเยอะ ตลาดเยอะด้วย
เอาพวกนี้ไปก็ต้องมามองว่าแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่เขายอมไหม
อืม ไม่ยอมไหมอืมอืม
เขายอมไหมคุณสามารถที่จะทำข้อตกลงกับเขาได้ไหม
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยต่างหากที่เราจะต้องเข้าไปพูดคุยกับคนในพื้นที่มากกว่าครับ
อืม เทศบาลควร
อันนั้นสกลนครจะพัฒนาได้มันอยู่กับทุกๆคนในสกลนครไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของผู้บริหาร
ครับ
ไม่ใช่ของ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการ
ครับ
หรือเป็นของเยาวชน ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันมันจะทำให้การขับเคลื่อนเมืองเนี่ยไปในทิศทางที่ถูก